ถ้าเกิดเราเจอผู้หมดสติใช่ไหมคะสิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยใครนะคะเราต้องดูก่อนว่าสถานการณ์ตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นปลอดภัยไหมก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยใครนะคะพอเราประเมินสถานการณ์แล้วว่าพื้นที่นั้นปลอดภัยเราเข้าไปได้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือดูการตอบสนองตัวของผู้ป่วยนะคะก็คือการที่ตบบ่า ของผู้ป่วยนั้นสองข้างนะคะถ้าเกิดเขาไม่ตอบสนองเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราต้องขอความช่วยเหลือค่ะ
คุณคะ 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 ช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
มีอะไรครับ มีอะไรครับ
ช่วยตามรถพยาบาลด้วยค่ะพอดีมีคนหมดสติค่ะ แล้วก็ขอเครื่อง AED ด้วยนะคะ
เราต้องมาดูว่าเขาหายใจหรือไม่ เพราะการที่เราประเมินว่าเขาหายใจหรือไม่เนี่ย มันจะบ่งบอกได้ว่าเขายังมีหัวใจเต้นอยู่หรือไม่ ถ้าเกิดผู้ป่วยคนนั้นไม่หายใจแล้วหยุดหายใจ วิธีที่เราเช็คก็คือการเปิดเสื้อขึ้นมาดูที่หน้าอกว่าขยับหรือไม่ ถ้าเราเห็นว่าหน้าอกไม่ขยับ หรือไม่แน่ใจ เอ๊ะ ขยับหรือไม่ขยับ ให้เราเริ่มทำการ CPR ได้ทันทีค่ะ พอเราถึงขั้นตอนว่าคนไข้ไม่หายใจแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือการเริ่มทำการ CPR ใช่ไหมคะ เราต้องดูก่อนว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่บนพื้นที่แข็งระนาบแข็งหรือเปล่า ถ้าเขาอยู่บนที่นอนอยู่บนโซฟาให้เอาผู้ป่วยเนี่ยมาวางไว้ที่พื้นแข็งนอนหงายนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะไปนั่งข้างตัวผู้ป่วยนะคะ แล้วก็หาตำแหน่งวางส้นมือนะคะ เวลาเราจะ CPR ผู้ป่วยเราจะไม่ใช้ทั้งฝ่ามือนะคะ เราจะใช้ส้นมือก็คือตรงนี้ค่ะ นะคะตำแหน่งก็คือจุดตัดเส้นหัวนมนะคะ เราก็จะเอามือตรงนี้วางไปที่ หัวนมสองข้างนะคะ แล้วก็เอาอีกมือหนึ่งมาวางตรงกลาง วางส้นมือตรงจุดที่มันตัดกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราต้องเอามือเนี่ยนะคะยืดตรง 90 องศานะคะแขนเหยียดตรงตั้งฉาก 90 องศากับตัวผู้ป่วยนะคะใช้เอวเป็นจุดหมุนกดลงไปวิธีกดนะคะคนถามว่ากดลึกเท่าไหร่บอกนะคะประมาณ 5-6 เซนค่ะแล้วก็ความเร็วนะคะอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีนะคะแล้วเวลาเรากดลงไปให้สุดนะคะเราก็ต้องขึ้นให้สุดแต่ไม่ให้มือเนี่ยลอยออกมาจากตัวผู้ป่วยเด็ดขาดนะคะทุกวันนี้นะคะด้วยโรคระบาดหรือโรคเต็มไปหมดไม่แนะนำให้เป่าปากคนที่ไม่รู้จักนะคะแนะนำให้ทำ hand only CPR ได้ค่ะคือเราแค่กดนวดหัวใจเขาอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ เราก็จะทำการ CPR นะคะจนครบ 2 นาทีแล้วเปลี่ยนคนเสมอค่ะหรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าหมดแรงก่อนนะคะก็แนะนำให้เปลี่ยนคน CPR ค่ะเพื่อให้ได้คุณภาพสูงสุดของการ CPR ค่ะหลังจากที่เรา CPR ผู้ป่วยไปเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วเราได้รับเครื่อง AED มาใช้นะเราจะเห็นนะคะจะเป็นเครื่องที่มีรูปหัวใจนะคะอยู่ที่เครื่องแล้วส่วนใหญ่จะมีสัญลักษณ์สายฟ้านะคะอยู่กับเครื่องค่ะแล้วก็จะติดตามมุมต่างๆที่คนพลุกพล่านนะคะอยากจะบอกว่าเครื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเขาทำมาสำหรับให้ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วย ขอความช่วยเหลือ ติดแผ่นอิเล็กโทรด
หลังจากที่เรากดปุ่มเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องก็จะพูดใช่ไหมคะบอกว่าให้เอาแผ่นเนี่ยค่ะแผ่นติดหน้าอกเนี่ย ลอกออกก็จะมีกาวเหนียวๆใช่ไหมคะด้านหนึ่งเราก็จะติดไว้ที่ไหปลาร้าด้านขวานะคะใต้ไหปลาร้าด้านขวาอีกอันหนึ่งก็คือติดใต้ราวนมด้านซ้ายถ้าใครกลัวจำไม่ได้ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าที่แผ่นเขามีบอกอยู่แล้วว่าให้ติดตรงไหนนะคะก็คือดูตามเครื่องเลยแล้วหลังจากนั้นค่ะเครื่องก็จะบอกว่าถอยห่างจากผู้ป่วยนะคะขณะนี้กำลังประเมินคลื่นไฟฟ้าหัวใจผู้ป่วยจังหวะนั้นเราอย่าเพิ่งไปแตะผู้ป่วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้มีการรบกวนการประเมินของเครื่องหลังจากที่เครื่องประเมินเสร็จแล้วเครื่องก็จะบอกว่าแนะนำให้ทำการช็อกหรือไม่แนะนำให้ทำการช็อกให้ทำ CPR ต่อถ้าเกิดเขาแนะนำให้ทำการช็อกก็ง่ายๆค่ะเราก็แค่กดปุ่มที่มันเป็นรูปสายฟ้าแค่นั้นเองแต่สำคัญนะคะว่าก่อนกดปุ่มนั้นเราต้องดูก่อนว่า เราไม่ได้สัมผัสผู้ป่วยโดยการที่เราจะพูดว่า ฉันถอยก็คือดูว่าเราไม่ได้มีตัวส่วนไหนของเราเนี่ยไปแตะตัวผู้ป่วยและคุณถอยก็คือคนรอบข้างเราไม่ได้สัมผัสตัวผู้ป่วยและทุกคนถอยเพื่อไม่ให้ใครวิ่งเข้ามาแตะผู้ป่วยเพราะว่าจังหวะที่เรากดไป มันจะมีไฟฟ้านะคะเข้ามาในตัวผู้ป่วยซึ่งถ้าเราไปแตะตรงนั้นเราอาจจะได้รับอันตรายได้เพราะฉะนั้นง่ายๆก่อนกดพูดค่ะว่าฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยและกดปุ่มช็อกนะคะหลังจากนั้นให้ทำการ CPR ต่อไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะได้รับความช่วยเหลือมาถึงค่ะ
โทร 1669 ขอความช่วยเหลือ แกะ โทร 1669 ขอความช่วยเหลือ แกะซองแผ่นนำไฟฟ้า ติดแผ่นนำไฟฟ้าที่ ติดแผ่นนำไฟฟ้าที่หน้าอกของผู้ป่วย ต่อแผ่นนำไฟฟ้าเข้ากับตัวเครื่อง กำลังวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
อยากจะบอกนะคะถ้าเรามีสติแล้วเราอย่ากลัวค่ะเพราะว่าจะอยากจะบอกว่าต่อให้เราทำเป็นหรือทำไม่เป็นเนี่ยโอกาสที่ผู้ป่วยที่เขาหมดสติแล้วหัวใจหยุดเต้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะฟื้นคืนกลับมาเนี่ยถ้าไม่มีคนช่วยเขาเลยคือศูนย์แต่ถ้าเราลงมือทำไปเราเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตให้กับเขาได้ค่ะเพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนว่าอย่ากลัวนะคะแล้วก็เครื่อง AED ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดการที่เรามีเครื่อง AED เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยอย่างมหาศาลเลยค่ะและที่สำคัญนะคะอยากให้รีบช่วยให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าคนปกติธรรมดาเนี่ยแค่สมองขาดออกซิเจน4นาทีก็จะไม่คืนมาเหมือนเดิมแล้วค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมีสติแล้วก็เข้าไปช่วยผู้อื่นได้เลยค่ะ
ร่วมรณรงค์โดยสสส คณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภาและภาคีเครือข่าย